SCO ในวันนี้ไม่ได้มีสมาชิกจะเฉพาะประเทศยูเรเซียเหมือนในช่วงแรกการก่อตั้ง แต่ยังมีประเทศอาเซียนเข้าร่วมด้วย ที่น่าจับตาก็คือกัมพูชาที่ได้รับสถานะประกาศคู่เจรจาตั้งแต่ปี 2558 จีนผลักดันให้กัมพูชาเข้ามาอยู่ใน SCO มาตั้งแต่ 10 ปีก่อน เพราะจีนมองว่า กัมพูชาจะเป็นฐานทางยุทธศาสตร์ของจีน แต่หลังจากกัมพูชาเกิดความขัดแย้งกับไทย และพลิกขั้วไปออซ้อสหรัฐ ซึ่งจีนไม่สามารถจะที่ปล่อยให้กัมพูชาไปอยู่กับสหรัฐอย่างเต็มตัวได้ นี่คือการที่นายฮุนมาเน็ตถูกดึงตัวเข้าร่วมประชุม SCO ในปีนี้ และได้รับการ ต้อนรับจากจีนเป็นอย่างดีจนหลายคนตั้งข้อสงสัย หลายคนถามว่าเมื่อกัมพูชาหักหลังจีนแล้วทำไมจีนยังมีท่าทีเป็นมิตรกัมพูชาอยู่เหมือนเดิม คำตอบมีอยู่ว่าแนวคิดของจีนนั้นคือการเอากัมพูชามาในเวทีที่จีนมีส่วนร่วมตรวจสอบควบคุมได้ รับรู้ได้ว่ากำลังทำอะไรดีกว่าปล่อยให้หลุดออกไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่ได้รับรู้อะไรได้เลย จีนใช้แนวคิดแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะกับกัมพูชา แต่อินเดียปากีสถานที่เป็นคู่แค้นถาวร ก็อยู่ร่วมกันใน SCO หรืออาร์เมเนียอาเซอร์ไบจัน ที่ทำสงครามชิงดินแดนกันมาหลายครั้งก็อยู่เป็นคู่เจรจาใน SCO ด้วยกัน ถามต่อว่าจีนเคยทาบทามประเทศไทยว่าสนใจเข้าร่วม SCO หรือไม่ แต่ไทยเรานั้นปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่า 1. SCO มีลักษณะทางภูมิศาสตร์และประเทศสมาชิก ที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับประเทศไทย 2. SCO มีความเกี่ยวข้องความมั่นคงเป็นหลัก และถูกมองว่าเป็นการรวมกลุ่มเพื่อต่อต้านชาติตะวันตก จะส่งผลต่อประเทศไทยที่เป็นสมาชิกอินโดแปซิฟิก และเป็นพันธมิตรนอกกลุ่มนาโต แต่ท่านผู้ชมครับ เมื่อกัมพูชาเข้าร่วม SCO ในตอนนี้ก็เห็นแล้วว่ากัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านประเทศเดียว ที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทย เมื่อถึงเวลานี้แล้ว ปรากฏการณ์แบบนี้แล้วถึงเวลาหรือยังที่ไทยเราจะต้องพิจารณาใหม่ว่าจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับ SCO เพื่อให้รู้เท่าทัน ให้รู้เท่าทันกัมพูชา แบบเดียวกับคู่ขัดแย้งอย่างอินเดียปากีสถานอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานต่างใช้ SCO เพื่อสอดส่องและถ่วงดุลซึ่งกันและกัน ทั้งนี้ถ้าไทยกังวลเรื่องความสัมพันธ์กับสหรัฐ ก็สามารถที่จะเข้าไปเป็นคู่เจรจาผู้สังเกตการใน SCO ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกเต็มตัว แบบเดียวกับประเทศไทยที่เป็นคู่เจรจาในกลุ่มประเทศบริกส์ ไทยสามารถจะดูตัวอย่างจากหลายประเทศเช่นตุรกี ซึ่งเป็นทั้งสมาชิกนาโต้และคู่เจรจาของ SCO หรือบรรดาประเทศในตะวันออกกลาง เช่นซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ บาเรน UAE คูเวต ประเทศเหล่านี้ล้วนแต่เป็นพันธมิตรของสหรัฐ แต่ก็เป็นคู่เจรจา SCO ด้วยเพราะรู้ดีว่า ไม่สามารถจะพึ่งพาสหรัฐได้แต่ฝ่ายเดียว และนี่คือมุมมองของผมว่าไทยควรเข้าร่วม SCO โดยด่วนไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามเพราะ SCO เป็นกลุ่มระเบียบโลกใหม่เช่นเดียวกับ BRICS ที่มีจีนและรัสเซียเป็นแกนกลาง เอาละท่านผู้ชมครับ เราจบเรื่อง SCO ไป เรามาเริ่มการเหตุการณ์เช้าวันพุธที่3กันยายน นะฮะ จีนได้จัดงานใหญ่รำลึกชัยชนะสงครามครั้งที่สองอย่างโลกครั้งสองอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดและถือว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ ชื่องานอย่างเป็นทางการคือวันระลึกชัยชนะสงครามต่อต้านการรุกรานจากญี่ปุ่นและสงครามต่อต้านฟาสซิสต์โลก สาเหตุที่จีนเลือกวันที่3กันยายนเป็นวันชัยชนะสงครามแตกต่างกับชาติสัมพันธมิตรตะวันตกที่ใช้วัน Victory Day หรือที่เรียกว่า VD เป็นวันที่8พฤษภาคมก็เพราะว่าจีนยึด ตามวันที่ญี่ปุ่นลงนามในเอกสารยอมจำนนบนเรือ USS Missouri เมื่อวันที่2กันยายน 1945 แต่เพราะการสื่อสารในอดีตล่าช้าประชาชนชาวจีนทั้งประเทศจึงรับรู้การยอมจำนนของญี่ปุ่นในวันถัดมาคือวันที่3กันยายน โดยมีนายกรัฐมนตรีโจเอ็นหลาย มีมติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่3กันยายนเป็นวันรำลึกชัยชนะสงครามต่อต้านญี่ปุ่น อย่างเป็นทางการมาจนถึงทุกวันนี้ ในอดีตจีนเคยจัดงานรำลึกชัยชนะสงครามเป็นการภายในประเทศจีนไม่มีการสวนสนาม ไม่ได้เชิญผู้แทนจากต่างประเทศมาร่วมงาน แต่ว่าในยุคของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงงานนี้ได้ถูกให้ความสำคัญขึ้นอย่างมาก มีการสวนสนามในวันรำลึกชัยชนะสงครามจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อ10 ปีก่อน ในวาระครบรอบ70 ปีและในปีนี้จัดเป็นครั้งที่2ในวาระครบรอบ80 ปีซึ่งทั้งสองครั้ง มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นผู้นำงานนี้มีผู้นำ26 ประเทศเดินทางมากรุงปักกิ่ง มีผู้ที่เข้าร่วมงานในพื้นที่จัตุรัสเทียนอันเหมินมากกว่า 50,000 คน ผู้นำประเทศส่วนใหญ่จะมาร่วมการประชุม SCO จากนั้นก็มาร่วมงานที่กรุงปักกิ่งต่อ จะมีที่พิเศษก็คือนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือที่นั่งรถไฟจากกรุงเปียงยางมายังกรุงปักกิ่ง และประธานาธิบดีปราโบโวซูเปียนโตของอินโดนีเซียซึ่งเดินทางมาถึงกรุงปักกิ่ง ในเช้าตรู่วันที่ 3 กันยายนหลังจากจัดการเรื่องการประท้วงจลาจลในประเทศแล้ว ท่านผู้ชมครับ ไฮไลท์ของงานคือการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพจีนซึ่งขนอาวุธล้ำสมัยมาโชว์อย่างเต็มพิกัด กว่า 70% ของยุทโธปกรณ์ที่นำมาแสดงในงานครั้งนี้เป็นของใหม่ ที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะแจกแจงให้ฟังว่าที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง ทีนี้คำถามที่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมประเทศไทยไม่มีผู้แทนเข้าร่วมงานที่กรุงปักกิ่ง โดยทุกชาติอาเซียนมีผู้แทนไปร่วมงานยกเว้นแค่ฟิลิปปินส์และประเทศไทยฟิลิปปินส์นั้นเข้าใจได้ดีเพราะว่า ฟิลิปปินส์ทำตัวเป็นศัตรูกับประเทศจีน ในเรื่องข้อพิพาททางทะเลจีนตอนใต้ และฟิลิปปินส์ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาให้ตั้งฐานทัพในฟิลิปปินส์ถึง5แห่ง เพื่อมาประจันหน้ากับประเทศจีน ถ้าเราย้อนไป10 ปีก่อนคือประมาณปี 2558 พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีกลาโหมในขณะนั้นเข้าร่วมงาน แต่ในปีนี้แพทองธารชินวัตรถูกศาลสั่งให้พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว รัฐมนตรีกลาโหมก็ไม่มี รัฐบาลก็เป็นแค่รักษาการก็เลยไม่มีใครเหมาะสมที่จะไปร่วมงานได้ สถานทูตจีนประจำประเทศไทยบอกว่ามีตัวแทนจากประเทศไทยไปร่วมงานโดยเป็นตัวแทนของกองทัพ ครอบครัวอดีตทหารผ่านศึกรวมถึงทูตไทยประจำปักกิ่ง แม้แต่ฟิลิปปินส์ซึ่งยืนข้างสหรัฐอย่างชัดเจนมีความขัดแย้งกับจีนก็มีตัวแทนภาคประชาชนไปร่วมงานกรุงปักกิ่ง ไต้หวันก็มีตัวแทนจากพรรคก๊กมินตั๋งไปร่วมงานเพราะว่าฐานก๊กมินตั๋ง ในอดีตมีส่วนสำคัญในการสู้รบเพื่อปกป้องมาตุภูมิ มีเบื้องหลังอีกอย่างหนึ่งคือญี่ปุ่นและชาติตะวันตก ล็อบบี้ไม่ให้ประเทศต่างๆไปร่วมงานที่ปักกิ่งเห็นได้จากนายนเรนทราโมดี หลังจากประชุม SCO เสร็จก็บินกลับอินเดียเลยโดยชี้แจงว่าไม่อยากจะผิดใจกับญี่ปุ่นที่เป็นมิตรประเทศกับอินเดีย เช่นเดียวกับทางยุโรปมีผู้นำแค่2ประเทศเท่านั้นที่มาร่วมงานกรุงปักกิ่งคือเซอร์เบียและสโลวาเกีย อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนไม่ได้อยู่แค่การไปร่วมงานรำลึกชัยชนะสงครามที่กรุงปักกิ่งเพราะว่าปีนี้ เป็นวาระครบรอบ50ปีความสัมพันธ์ไทยจีนและที่สำคัญในปลายปีนี้ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและพระราชินีจะเสด็จเยือนประเทศจีน และฝ่ายจีนก็จะมีการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ให้สมพระเกียรติ มาถึงตอนนี้ผมจะเปิดแสนยานุภาพของกองทัพจีน ขีปนาวุธสุดทันสมัยโดรนล่องหนรุ่นใหม่ขึ้นแท่น ผู้นำมหาอำนาจทหารทางโลก รูปแรกท่านผู้ชมจะเห็นขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือรบความเร็วเหนือเสียง YJ-15 อันบน และ YJ-20 อันล่างซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แรมเจ็ตถูกนำมาจัดแสดงในพิธีสวนสนามทางการทหารเนื่องในวาระครบรอบ 80 ปี ของชัยชนะเหนือญี่ปุ่นและวันสิ้นสุดสงครามโลก เมื่อวันพุธที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาสาธารณรัฐประชาชนจีนได้จัดพิธีสวนสนามทางการทหารอย่างยิ่งใหญ่บนถนนฉางอาน ที่ตัดผ่านใจกลางกรุงปักกิ่งเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 80 ปี แห่งชัยชนะเหนือญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2และสงครามต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์โลก